สวัสดีค่ะ พบกับครูพิมพ์ครูคณิตติดเกษตร ทางไหมปลูกในน้ำจะเป็นยังไงนะ ไปติดตามชมกันเลย เพื่อนๆปลูกแบบไหนกัน สวยใช่ไหมล่ะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ